สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นกนำรีวิวต่อผมมาให้ดูนะคะ เคสนี้ผมสั้นบ๊อบมากเลยนะคะ ลูกค้าต้องการต่อแบบเคราตินนะคะ ยาวมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าต่อเสร็จแล้วจะเป็นยังไง นี่ไง คือเสร็จแล้วนะคะ หนาสวยเลย ตะมุตะมิมากเลยนะคะ เคสนี้ผมแท้นะคะ เราสามารถดัดม้วนหรือว่าม้วนลอนไฟฟ้าได้เลยนะคะสำหรับเคสนี้ต่อเสร็จแล้วลูกค้าให้ม้วนลอนไฟฟ้าสวยๆด้วยค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะต่อผมนะคะ ร้านอยู่ห้างแกรนด์พลาซ่าชั้นหนึ่งตรงข้ามกับเดอะมอลล์งามวงวานนะคะ หาไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนม้วนผมกันนะคะ นี่ไงม้วนเสร็จแล้วเป็น curve เลยนะคะ อ่าเคสนี้ม้วนเสร็จแล้วเรายังไม่สางนะคะ เดี๋ยวถ้าอยากให้คลายนิดนึงเราก็สางเพื่อความสวยงาม โอเค เดี๋ยวเรามาดูรูป before กับ after กันเลยค่ะ